ครับนี่คือบรรยากาศของลานคนเดินนะครับ ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบรรยากาศคึกคักนะครับ การทำมาค้าขายลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ก็ขายดีไหมครับลอตเตอรี่พอได้ขายไหม
เพิ่งมาครับ
อ๋อเพิ่งมาแต่ว่า ก็น่าจะขายดีเพราะว่าคนเยอะนะครับ เป็นจังหวัดเลยก็ อยู่ตรง วังสะพุงนี่เองครับซึ่งเป็นแหล่งค้าขายลอตเตอรี่ที่สำคัญ เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายอย่าง คุณไก่
เป็นจุดชมวิวของเชียงคานค่ะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่
ครับนี่คืออันนี้คือจุดชมวิวนะครับของเชียงคาน
เลียบโขงค่ะเลียบฝั่งโขง
ส่วนใหญ่คนก็จะเดินแถวๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวจะเป็นแล้วก็จะเป็นโฮมสเตย์ค่ะด้านนี้สำหรับ
ด้านนี้เป็นห้องดนตรีอันนี้เป็นสำหรับเดิน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับเดินไปมา
เป็นถนนคนเดินเชียงคานค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มองไม่เห็นเลยนะครับ
เพราะว่า7 โมงกว่าแล้วหมอกยังหนาอยู่เลย
ครับครับ เห็นนะครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์ช่วงปกติไม่มีโควิดก็ชาวไทยชาวลาวก็จะเดินข้าม ก็จะนั่งเรือข้ามฝั่งมาการท่องเที่ยวค่ะเราจะคึกคักกว่านี้
ทะเลหมอกทะเลหมอก
ทะเลหมอก
สามารถข้ามเรือตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะข้ามเรือเป็นท่าข้ามเรือค่ะข้ามเรือ
ข้ามเรือไปตรงนี้
ฝั่งไทยฝั่งลาวจะข้ามมาค่ะชาวลาวก็จะมาทำงานที่นี่ในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โควิดค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าตอนนี้ ประเทศปิดเพราะว่าไม่สามารถเข้ามาได้ บรรยากาศ
น่าท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวเต็มหมดเลยนะครับนี่คือ
ก็จะมีถนนแล้วก็มีจักรยานปั่น
บรรยากาศ นะครับ อ๋อ
เป็นการท่องเที่ยว
จากจักรยานปั่นตรงนั้นใช่ไหมครับ
เชิง ค่ะ มีจักรยานให้เช่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
จักรยานปั่นตรงริมโขงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะริมโขงใช่ค่ะ
จักรยานปั่นริมโขงตรงนี้
จะเป็นสะพานไม้เลียบ ถนนคนเดินเชียงคานค่ะ
เอาพันบ้านเจ้าของ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุดยอดของประเทศไทยนะครับภาคอีสานอันนี้เป็น ถนนไม่ใช่เป็น ทางจักรยานเลียบคลองนะครับ ก็จะปั่นจักรยานตรงนี้นะครับโอเคอ่ะถือว่าสุดยอดแล้วครับ ครับเดี๋ยวแม่ถือว่าเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
คนขายลอตเตอรี่มาจากอำเภออะไรครับเนี่ย
มาจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
โอ้วังสะพุงนี่เป็นจุดไอ้นี้ใช่ไหมจุดรวม
จุดรวมยี่ปัวมันมาขายอยู่ในนั้นจ้ะ
ยี่ปัว อยู่ตรงถนนที่เราผ่านมันใช่ไหม
แมนค่ะ
โอ้พวกผมผ่านมาเห็นคนเยอะแยะเลย
เออนั่นแหละไม่ได้ลงไปดูป่ะค่ะ
ถนน แล้ว ไม่ได้ลงไปดูขายดีไหมครับมากี่วันแล้วครับเนี่ย
อืม เพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
โอ้เพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้รับมาเท่าไหร่ครับรับมาเยอะไหมเยอะ
ไม่เยอะค่ะ
อ๋อเต็มแผงนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
จะมีสอง
เอามีสองแผง
ชั้นค่ะ
คิดว่าประมาณไม่กี่วันก็จะหมดแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่บางครั้งก็ นู่นแหละใกล้จะออกนู่นแหละ
<laughs>
ค่ะ
แล้วช่วงนี้ถือว่ามัน ขายอะไรนะถือว่าเป็นขั้นวิกฤตหรือว่ามีคนเที่ยวลดลงเยอะไหมหรือยิ่งเพิ่ม
ลดลงเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ค่ะอืม
ครับครับช่วงโควิดนี่นะ
จ้ะ
เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วคนจะมาตรงนี้นะเพราะว่าที่ภาคใต้ที่ภาคเหนือเนี่ยเขาไม่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเชียงคานเนาะ
ค่ะ
อ่ะขอให้ขายดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ โอ้
เอ้ยเราลุยชน
แล้วท่านเกียรติมีพิเศษหรือเปล่าโน่น
นี่ ไม่พิเศษ
อ่ะ
ไม่พิเศษบุรีทานนี่ไหม
อยาก
ถ้าทานนี้ต้องรอคิวก่อนนะ
พี่น้องเยอะเดี๋ยวเดิน
เดี๋ยวก่อนนะถ้าทานนี้ต้องรอคิว
แป๊บนึง
ท่านได้พักที่นู่นหรือเปล่าคะเมื่อคืน
ผมแบบ
ท่านหัวเราะ
ดูบรรยากาศนะครับนี่ คือ บรรยากาศขอ
ข้าวเปียก
งร้านอาหารซึ่งแตกต่างกับภาคใต้กับจังหวัดภูเก็ตมากเลยใช่ไหมครับ
ร้านค้า
ใช่ใช่
เราไปภูเก็ตเห็นแต่น้ำตาแต่มาตรงนี้คนละอย่างเลยนะครับ
เห็นในความคึกคืน
ครับคึกคืนมากเลยครับ
นะครับ ครับ บุรีเดี๋ยวมา
ครับครับครับ